แล้วอยู่หอนาฬิกาเลย ตลาดร่วมใจค่ะตรงนี้
เองได้ ปลาร้าก็ไม่ตำกันมันเหม็นบ้าน
นี่ก็คืออยู่ในตลาดร่วมใจ นี่อยู่ในอาคารสองนะคะ อันนั้นร่วมใจอาคารหนึ่ง จะแยกกันตลาด โอ้ยตลาดเขาก็ใหญ่อยู่นะ ของเยอะนะ ที่นี่มีหลายตลาดนะ นี่ก็จะส่วนใหญ่ก็คือจะขายขายน่าจะเป็นขายผักของสดมากกว่า ในตลาดนี้เนาะ ส่วนใหญ่เนี่ย แต่คือคนเยอะมากอะ ที่นี่ทำไมมีหลายตลาดจัง แล้วแบบอยู่ไม่ไกลกันด้วยนะ ระยะเดินได้ ดูสิ ขายร่วมใจอาคารสองนะคะ ก็น่าจะแนวแนวนี้ ขายของเหมือนเหมือนกันนะคะ หลายๆร้าน เนี่ย อืม ของแห้งของสดของอะไรเต็มอยู่ในตลาด อันนี้ฝั่งอาคารสองค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูตลาด ฝั่งอาคารหนึ่ง ร้านนี้ขายมะนาวอย่างเดียวเลยทั้งร้านใหญ่มาก เออ ของแห้ง ในตลาดนี้ก็ครบอยู่นะ เขามีทุกอย่างเลยอะนะ นี่ก็มะนาวอีกอะ ดูมะเขือสิบบาท ถูกมาก ผักสะอาดสดมีร้านข้าวแกงในตลาดขายถูกมากดูสิ หนึ่งอย่างยี่สิบ โอ้ คือผักแต่ละร้านในนี้คือแบบ ผักสดมากดูสิทุกร้าน มาใหม่ๆหมดเลยอ่ะ เอ๊ะทำไมที่นี่เอาฮิตขายมะนาวร้านขายมะนาวเยอะมาก เออ ละสิบบาท สดมากๆสะเดา ให้ให้เลือกทั้งใบและดอก น่ากินมาก ดูสิ จริงไม่ว่าจะเป็นแผงเล็กแผงใหญ่แผงทางเท้าแผง แผงลอยแผงของเขาสดใหม่หมดเลยอะ ลูกชิ้นทอด สารพัดทอดทอดเยอะมาก <laughs> ดูสิน่ากิน แม่ค้า ไม่ว่าจะเป็นแผงข้างในแผงข้างนอกดูผักเลย คือผักดีผลไม้สด กำละห้าบาทคุณพระ นี่เราข้ามฝั่งมาตลาดร่วมใจ อาคารหนึ่งแล้วนะคะอันนี้อาคารหนึ่ง อ๋ออาคารหนึ่งจะมีพวกเสื้อผ้าแซมแซม แล้วข้ามมาอาคารหนึ่ง คือทางซ้ายมือเราเนี่ยทางเนี้ย ก็น่าจะเป็น เสื้อผ้าแหละแต่ตรงนี้ยังไม่เปิดเนอะ ขวามือก็ยังมีของสดมาแปะ แบ่งโซน เนี่ย เนี่ย อาคารหนึ่งจะมีร้านขายเสื้อผ้า ว้า หัวใหญ่มาก ขายทุกอย่าง <laughs> อาคารหนึ่งก็จะประมาณเนี้ยมันเหมือนเป็นของแบบ รวมๆอ่ะรวมๆรวมๆแล้วก็มีเสื้อผ้าอารมณ์นั้นอารมณ์นั้น เหมือนอาคารสองแต่มีเสื้อผ้า ขาย อันนี้เริ่มมาของกินละน่ากินมาก นี่สิ
มีแป๊บเดียว เอากุ้ยช่ายอย่างเดียวสิคุณ
ร้านข้าวแกง ร้านข้าวแกงพี่เขาสะอาดมากเลยอ่ะ ดูดิ ตลาดร่วมใจ อยู่ที่ตึกหนึ่งนะ เรารู้สึกว่าข้าวราดแกงร้านนี้คือสะอาดมาก น่ากินมาก
พอเข้ามา โอ้โหหมดละ เกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจอย่าเกรงใจ
ค่ะแซ่บต้องอร่อย <laughs> ดูเดิน
หน้าตาเป็นนกนะ
<laughs> สึกไกล
กล่องมีลูกค้าสั่งเจ็ดกล่องอยู่
นี่
นะ เนี่ยอากาศมันหนาวอะน้ำจิ้มมันเย็น
ใช่ปะ กลัวมันเสียไง
มันหนาวเนอะ แต่ตอนตอนตีสามตีสี่ตีห้ามันสิบสี่องศา
ซื้อไปฝากแม่
เอาไว้ได้กี่กล่อง
อันนี้นึ่ง
ใช่
มา
เอาเพลง
ใช่ นี่ออกมาด้านนอก หน้า อาคารหนึ่งละ ตลาดร่วมใจนะ นี่บริเวณโดยรอบของตลาดร่วมใจตรงหน้าอาคารหนึ่ง ไข่เยี่ยวมา
เก้า สิบสองตัวสิบสามสิบสี่
รอเดี๋ยว ซื้อน้ำมาก็อยู่
สองตัว เอ๊ะ
ข้าวโพด ไข่ข้าวโพด ตอนแรกว่าเขามุงอะไรกัน อ๋อ เขาขาย ปังโกะอะ คนรอเพียบเลย
อร่อยนะหนู ขนมจ้าข้าวต้มมัดค่ะ
ต้มมัด
นางรัชนีกรดีอินนะ อะไรจ้า รัดเป็นว่างกันนะนะมีรัดหลั่นมีหลั่นที่หลั่นมันอยู่เสียงดาวไง
ชาเย็นแก้วหนึ่งค่ะ
นึกอิ่มไม่ได้เลย
เอาอะไรดีจ๊ะ
ชานมจ้ะ
แบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ เอาเอาเอาใส่น้ำแข็ง
แป๊บนึงนะจ๊ะ ห้าจ้า
มีตังค์ใส่กระเป๋ามา ดีนะมีตังค์ใส่บอกแล้ว
อ๋อ เอาไปกินก่อนก็ได้ถ้าไม่มีอะยาย
เอ้ยเป็นไร อย่าสร้างนิสัยเคยตัว
<laughs>
แต่จริงๆไปไหนไม่มีตังค์ไปนะซื้อได้หมดหนูอะ รู้จักคนเยอะแต่อย่าไปสร้างนิสัยตัวเองไม่ดี เหรียญบาทร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งใส่กระเป๋า
นั่นนะคะ ตลาดร่วมใจตึกหนึ่งแล้วก็ตึกสองที่เราเดิน อันนี้ออกมาแล้วนะคะ อันนี้รอบๆข้างนอก ตอนนี้คือแปดโมงเช้านะคะ โรงแรมพิษณุโลกเก่า ดูรถ โดยสารน่ารักนะ เป็นเอกลักษณ์ไหม อันนี้เราอยู่ที่สถานีข้างหน้าสถานีรถไฟแล้วค่ะ หน้าสถานีรถไฟค่ะ มันก็เหมือนเป็นวงเวียนอ่ะ คนก็ขับรถวนไปวนมาอยู่แล้วเนี่ย